ขอต้อนรับเข้าสู่ Thanaboon Thai Youtube ก่อนที่จะไปรับชม กด Subscribe หรือกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปดีๆ ให้กับท่านผู้ชม ต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีเลขของแอดเต้ยหรืออาจารย์เต้ยนะครับ เลข2ตัวและ3ตัว เลข2ตัวได้แก่นะครับ62 86 63นะครับเลขเด่นๆเลยก็คือ67นะครับ และสำหรับเลข3ตัวนะครับ372คูณ6เลยนะครับ372 327 723 732 237และ273สุดท้ายนี้นะครับ ก็การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณใช้สติในการเล่น ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ